ทุกคน แล้ว โอ๊ย ไปสายอีกวันเนี้ย เมื่อเช้านั้นก็ไปสาย เมื่อเช้าทำงาน ฝนตก อสม. <laughs> อสม. ว่าตอนเช้านะไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ทำคลิปเมื่อเช้าว่าไปสาย วันนี้ก็เลยขอเวลาทำคลิปหน่อย ถ้าไปถึงที่ทำงานจะโดนว่าไหม ไป บรรยากาศฝนริน ชึบ ถึงแล้ว นี่ก็คือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวง เตะยัง <laughs> ถึกสาปละหนึ่ง ฮะ จ่มแล้ว จ่มแล้ว เห็นบ่ เป็นคนไข้ มัน
ใส่มาบ่เลยนะ ตำนมอะ
มันบ่มี
ขิงเลยบ่มีหรอก
บ่มีขิงว่าซั่น ตำละลาก็ได้ตั๊ว
ตำที่กินไม่เป็น
โอ้ ตำบ่เป็น ถ้าตำแซ่บๆ นี่ใส่ผงชูรสหลายหลายๆ
กะหั่นละ นั่นแซ่บๆ ก็ใส่โลด
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
น้ำเท่าไหร่เรา
มันสิบ่ได้อันนั้นอยู่ว่าติ สิบ่ได้เกลี่ยส่งมา
ใส่บักนาวกับบักนมนะ
อสม. สาว
ปลูกขิงไว้อยู่มันตายแล้ว ขิงน้อยๆ คนผ่านตัวที่นะ
เราบ่ได้ดูแลเนาะ
กินเบิดแล้ว
เขาเป็นยังไงเราไม่สน
บ่ได้ดูแล
นี่หั่นแหละ จะย่างบ่ได้ซื่อๆ
เขาย่างบ่ได้หมดนี่นะ
ขา
อ่อน
สิได้อยู่ฟังหมอลำ
เฒ่าแล้วเนาะ น่าจะปีละ
85
โอ้ ฮ้อนเลยบัดนี้ พัดลมพังแล้วบัดนี้
อย่าฝากมาพังเด้อ
แดดออกแล้วเด้
เราได้เท่านี้นะ จ้ะ กระดาษอันนี้ศีรษะ
ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่าย ก่อนเลิกงานนี่ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าก็เลยคิดว่าจะมาถ่าย <laughs> อยู่บ้าน ตอนกลับมาบ้าน มาอยู่บ้าน คลิปนี้ก็เป็นการ <laughs> แบบว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร ตามติดชีวิตในแต่ละวัน <laughs> ของเรานั่นเองครับ การใช้ชีวิตของเราประมาณนี้ แม่นบ่บุ เว้าถืกบ่บุ <laughs> ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเราด้วยนะครับ